เต็มที่มากฮะ โอ้โหเป็นไงครับยังไหวไหมฮะ โอ้โหดีมากดีมากสุดยอดมาก ฟิตเลยฟิตเลยผมฟิตเลยโอเคครับ วันนี้โอ้โหสนุกมากๆขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้สนุกกันเต็มที่ฮะยังไงนะครับเสียใจที่ต้องบอกว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายนะฮะแล้วก็ วันนี้ก็คือที่จริงเพลงสุดท้ายเนี่ยผมคัดสรรมาอย่างดีครับ คัดสรรมาดีมาก ยังไม่เคยร้องที่ไหนเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหม จำเนื้อไม่ได้นะฮะแต่ว่าครั้งนี้นะฮะเราเตรียมเพลงนี้มาโดยเฉพาะเลยนะครับอยากจะขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณทางกระทรวงศึกษาธิการที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาให้กำลังใจฮะแล้วก็คอยแบบว่าติดตามผลงานคอยแบบว่าให้กำลังใจกันมาตลอดนะฮะเพลงนี้อยากจะเป็นเพลงที่ส่งผ่านจากใจของแคนนะครับให้กับทุกครอบครัวให้กับทุกคนที่มาร่วมงานนี้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะร่วมกันร้องเพลงนี้ครับแล้วก็ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กันนะฮะไปฟังกันเลยครับ รู้จักยังรู้จักไหมรู้จักไหม จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้าจะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมาจะเป็นใครคนใดก็ไม่เข้าตาไม่สวยงามได้อย่างเธอ จะเป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิทเพียงใดจะเป็นใครคนใดที่เคยพบเจอไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอ ไม่มี จะเป็นใครคนใดเมื่อก่อนนั้นที่บอกกับฉันว่ารักกันมากมายแต่ละคนเข้ามาก็เลยพ้นไป ไม่รักฉันจริงสักคน อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไปเหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทนแต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ มาเมื่อแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธออยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียบเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ จะไม่มีคืนใดที่เหน็บหนาวหากว่าสองเราอิงมาซบกัน จะไม่มีวันใดที่เลยพ้นผ่านโดยไร้ซึ่งในค ความหมาย จะไม่เหลือพื้นที่สักเศษหนึ่งเดียวมีเราประคองเกี่ยวโยงหัวใจ แต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียบเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ ครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆฮะที่มากันในวันนี้นะครับ ข้อสุดท้ายอยากให้ร้องกันดังๆนะฮะแล้วก็ส่งความรู้สึกดีๆไปให้ทั่วที่แห่งนี้นะฮะ มา แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียบเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ ทั้งหัวใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแคนครับ
ขอบคุณครับ
แฟนๆล้นหลามมากนะครับมีการมอบกระเช้าให้ด้วยนะครับเพราะว่าใกล้ช่วงปีใหม่แล้วใช่ไหมครับเลยได้
ขอบคุณฮะ
เลยมาแล้วนิดนึงนะคะ
กระเช้า ครับอันนี้เป็นของจากแฟนคลับแฟนคลับน่ารักมากครับแฟนคลับอยู่ไหนขอเสียงหน่อย โอ้โหเข้าของสารพัดสารพันเลยนะครับ
ตายแล้ว เกิดมาทำไมพวกเราไม่เห็นเคยได้รับความรู้สึกแบบนี้บ้างเลยคะเนนคะ
ก็เคยเหมือนกันนะ
เอาเหรอคะหิ้วให้คนอื่นใช่ไหมคะ
ครับ ที่ไม่คนอื่นอย่างเดียวนะครับมาเชิญแคนตรงกลางเลยครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
น่ารักมากนะครับ
ขอบคุณฮะ
เป็นไงครับวันนี้สนุกสนานดีไหมครับ
อุ้ยสนุกมากครับสนุกมากครับบางคนที่บอกว่าเราเห็นบางทีไม่นึกว่าเขาจะลุกมาเต้นเขาก็ลุกมาเต้นกับเราอย่างนี้นะฮะ
ครับ อ๋อเหรอบางคน ดูจากแบบรูปการเราไม่น่าจะเต้นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ดูจากรูปการแล้วครับ
กระดูกอาจจะแหลกอะไรประมาณนี้แต่เขาก็เต้นได้
จะบอกว่าพี่เอนกอยู่ข้างหลังเวทีก็เต้นตามนะ
ครับ
โอ้
คะ
เต้นกันใหญ่เลยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปประคบแล้วนะคะเพราะข้างหลังหลังเริ่มยอกแล้ว
ประค บไม่พอต้องนวดเลยนะครับน่าจะช่วยได้นะครับแคนครับอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับครอบครัวบ้างเพราะวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วของงาน
ถูกต้องแล้ว
ครับผม
วันนี้
จริงๆอยากจะฝากไครับที่จริงครอบครัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดผมว่าเพราะว่าเด็กทุกคนเกิดมาถ้าเกิดครอบครัวเรามีการให้ความรักความอบอุ่นนะครับให้กับคำสอนที่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
เชื่อว่าสังคมต่อไปเด็กเวลาโตขึ้นมาก็จะเป็นบุคลากรที่ดีเป็นคนที่ดีแล้วก็จะช่วยพัฒนาให้ประเทศของเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่างั้น
หล่อแล้วก็คมด้วยเอาปรบมือให้แคนด้วย
โอ้โห ขอบคุณครับ
โอ้โห
เหมือนดังวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เลยนะครับซึ่งทางสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการรวมไปถึงศูนย์เสมารักษ์กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ผนึกกำลังการจัดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของครอบครัวแบบที่แคนพูดไปเป๊ะเลยครับสุดยอดมากครับปรบมือให้กับแคนด้วย
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ สุดยอดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห แต่ว่าก่อนที่ให้แคนกลับบ้านไปวันนี้อยากให้แคนฝากผลงานหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับผมตอนนี้นะฮะก็ฝากติดตามรายการครับมี2 รายการจัดอยู่นะฮะรายการแรกชื่อว่ารายการตามติดชีวิตดาวครับเปิดทางช่อง
ครับ
X Channel นะฮะก็เดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็จะเลื่อนเวลาเป็น 5:30 นฮะไม่ใช่ครับ
ครับ
5 โมงตรงถึง 5 โมงครึ่งครับผมจำผิดเอง
ครึ่งชั่วโมง
5:30เปิดไปนี่จบแล้วนะคะไม่ได้ 5
จบพอดีครับใช่ฮะ
วันไหนบ้างเหรอครับ
โมงค่ะ
ก็จะมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยครับทางช่อง
แคน
X Channel ครับแล้วก็อีกรายการหนึงครับรายการนอกรอบครับทางช่อง
ครับ
5 ฮะช่อง 5 ตอน
อ๋อ
5:55 น.
อ๋อ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกันแล้วก็ปลายเดือนนี้ครับอย่าลืมติดตามชมละครเรื่องคู่กรรมนะฮะ
โอ้โห
ครับผม
โอ้ผลงานเยอะผลงานเยอะผลงานเยอะ
แคนเล่นเป็นอะไรอะครับ
ครับผมมาเล่นเป็นท่านชายฮะ
ท่านชายเลย
คิดว่า
สุดยอดมาก
เขาอาจจะเลือกที่แบบว่าหน้าตาเหมาะกับทางแบบคุณชายอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็เลยดูดีอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อันนี้แบบ หลายคนโหดก็คือแบบไม่ใช่
ต้องถามแคนก่อนว่าเกิดทันหรือเปล่าคะเกิดทันแบบว่าคู่กรรมในสมัยก่อนหรือเปล่า
ครับ เกิดทันครับที่จริงเราเคยดูคู่กรรมในหลายเวอร์ชันมากๆแล้วก็เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วเราได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงก็ดีใจมาก
นี
สุดยอดมากเลยนะค่รับ
เป็นไงล่ะ
ถือว่าเป็นภาคสำคัญเลยเพราะว่าแคนบอกว่าตัวเองเป็นท่านชายเหมาะสมไหมครับเหมาะสมไหม เหมาะมากนะครับสุดยอด
มีบทพ่อท่านชายไหมคะ
ไม่ไหวนะครับ
อ๋อ ไม่ไหวอะค่ะไม่ได้
ไม่ไหวครับอันนี้ก็ขอเป็นแบบประมาณโกโบริรุ่นบุกเบิกแบบ
โอเค อ๋อ
เกือบหมดอายุไขไปแล้วประมาณนั้นนะครับ
อยู่ในยุคสงครามโลกจริงๆนะคะยังอยู่
ถูกครับประมาณนั้นครับ
เอาละค่ะในวันนี้ค่ะต้องขอบอกกันเลยว่าพิธีการของเรานะคะก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับกับงานครอบครัวสุขสันต์สร้างสรรค์สังคมไทยเพราะฉะนั้นปรบมือกับงานดีๆนี้ด้วยครับ ในปีหน้าใครอยากให้แคนมาอีกขอเสียงหน่อย และปีหน้าใครจะมางานนี้อีกขอเสียงหน่อย สุดยอดมากนะครับ
ใครชอบแคนขอเสียงปรบมือให้พวกเราหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ
ถ้างั้นวันนี้นะครับเราทั้ง3คนคงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่งานครั้งหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีอย่าลืมครอบครัวสุขสันต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ โชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับสร้างความสุขในครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณครับ
กลับบ้านขอบคุณ